สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star ก็มาพบอีกแล้วนะครับนะฮะก็คลิปนี้อยากเป็นต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมพาไปลุยไอ้ Quest Epic Zero นะ ก็มีข่าวคราวมานะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่ามีEpic ใหม่เข้ามานะ เป็น Epic ของพวก เนสนะ ก็มี อินิสแล้วก็เม็กซิมาแล้วก็ซีโร่นะ ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นกรอบม่วงทั้งหมดเลย3ตัวนะ ต้องรอดูกันนะว่าจะมารูปแบบไหนนะ โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตีกันเลยนะว่าจะมาไอเคลียร์เนี่ย บักเหรียญควีนพร้อม3คน เนี่ยจะมาหาการ์ดโอโรจิกันยังไงนะ โอเค ก่อนอื่นเลยแล้วก็เช่นเคยนะ ให้เพื่อนๆพยายามทำให้3ดาวให้ครบให้หมดนะ อาจจะยากหน่อยนะตรงเนี้ย ยากมากกว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ก็มาหาตัวเปิดทางกันก่อนนะ ปั๊บ ตรงนี้ใช่ไหม ต้องสู้กับไซชูใช่ไหมเห็นการลวงหลอก 2ครั้ง ไป ผมมาใช้ไอ้ทีมเดิมนะทีมเดิม แต่ด่านเนี้ยแนะนำไม่ใช้สายเกราะนะ เพราะถ้าใช้สายอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู <laughs> ผมแรกๆก็งงไกลตาแตกเหมือนกัน เฮ้ยทำไมอ่ะ <laughs> ไปดู
Welcome to this
Welcome to this world.
Ready, go!
เห็นไหมตีเขาลดเลือดเราลดเองนะแต่ถ้าเป็นสายเกราะนี่สบายๆนะมันไม่ลด เดี๋ยวมาส่งสาย balance ให้ดู ไป เห็นไหม ลดนะกันก่อนรอเคก่อน ไม่โดน ไม่โดน เชียวเชียว มา หลบสิครับอยู่ทำไมโดนอีก เอาแรมบิดช่วยหน่อย ไหน โอ้ยนี่ เห็นว่าKSS น่ะมาร่างโคตรเท่เลยนะอ๋อไปไหนนะ มา เอ้ย เชิวพ่อเคียว เจอเคไปหน่อย โอ้ไม่โดน ใช้ยากนะท่าหนึ่งของเขาอ่ะ มา
黒だよ。
เนี่ย เฮ้ย โอเค ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บลูกเจ็บเจ็บไม่เอาเจ็บ ตัวยังไง เดี๋ยว ไป
黒だよ。
ใจลอยคิดถึงคุราสโน <laughs> มาเอาไปต่อฮิวก่อน จะใช้ธรรมตายแล้วลบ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  <laughs> ลบยังไงอะ
イライラさせや
อย่าเซ่ ลากเลือดลากเลือด ลากเลือด โอเคเล่นมาเยอะ ครับผมก็ตีเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็มารับกันหน่อย เหมือนเดิมนะรับตรงเนี้ย โอเค คือผมกลัวถ้าว่ามีหลายๆคนอาจจะไม่ผ่านพวกด่านพวกเนี้ยหรือไม่ได้เล่นอ่ะ มันจะไม่เปิดด่านต่อไปที่เขากำลังจะเข้ามานะผมกลัวระแวงไปอย่างนั้นนะ โอเค งั้นเราก็มาลุยโอโรจิกันเลย ตรงนี้โอโรจินี้แนะนำว่า ที่ว่าเป็นไอ้นั่นอะ ยังไงเป็นสามธาตุนะทั้ง สาม skill นะสามสายสามสายทั้งหมัดแล้วก็ balance แล้วก็เกราะนะแต่ทีมนี้ผมมองได้อาจจะไม่ work นะผมขอเปลี่ยนแป๊บนึง ผมจะใช้ทีมนี้นะ ซึ่งมีการสู้แบบสองแบบนะผมจะแนะนำให้ดูว่ายังไง แต่ก่อนอื่นไอเนี้ยผมไม่เข้าใจนะเดี๋ยวแนะนำหน่อย
こっちだぜ。
ไอสลักหินน่ะผมเคยใช้ใบนี้นะ ผมเคยตีแตกนะ เนี่ยผมเคยตีหินก็แตกนะเพราะเขาบอกว่าสามารถทำลายหินผนึกของฮุราชิยะได้นะ ของคุซาฮิได้นะคุราชิมะอะไรวะ ของคุซาฮิได้นะแต่ผมทำไมผมเล่นแล้วมันบั๊กเนี่ยมันตีไม่แตกอ่ะเดี๋ยวค่อยว่านะเดี๋ยวผมค่อยเอาให้ดูแล้วกันถ้าผมตีดูนะ โอเค งั้นเราไปดูเลยครับ ไป 80,000นะของเขาเนี่ย stat อะ 80,000นะต้องมีพลังโจมตีประมาณมากกว่านะสักนิดสักหน่อย
Welcome to this fall.
มาเหมือนเดิม อ่าฮะ ต้องคิด แปลงร่างแล้ว คือที่ผมบอกว่า2แบบคือว่า แบบแรกคือตะลุยไปนะตีไปเลยเนี้ยมันจะตั้งตัวนะ เนี้ยโอโรจิตั้งตัวโอโรจิตั้งตัวนี่คืองานเข้างานงอก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง มาเอาซะก่อนได้ไหม
別れの時間。
อ๋อติดอยู่ติดไหม หางอกแล้ว
つまらん。
ตั้งท่าหรือยัง
甘いわ。
ยินเหรอ
何くすぶってんだ。
เนี่ยผมตีไม่เข้าอ่ะ เมื่อทำลายไปหลักปึกหินอ่ะเอาแล้ว
時間の無駄だ。
เอาแล้วไง
イライラさせ
ต้องใช้สายเกาะอีก ไม่ไหวก่อน มา
お別れの時間。
มันจะบอกให้เราใช้ประมาณตามสายนะคือถ้าใครถึงสายไหนก็เล่นสายนั้นนะ โอเค 5แล้ว จะบักอีกไหม มา
お別れの時間。
บอสมันดีอย่างนี้นี่เอง เก่งเดือดเลย
つまらん。甘いわ。
โอเคจบไปแล้ว
悠久の眠りにつくなよ。
ทำเวลาได้480 นาที วินาทีหรือเปล่า <laughs> ไม่เอาครั้งเดียวก็เป็นพอ ครั้งเดียวก็เกินพอ นะฮะ แล้วเราก็จะได้อันนี้มานะของการ์ดโอโรจิเนี่ย ต้องมาเคลียร์ตรงนี้นะถึงจะได้การ์ดโอโรจิ เนี่ย รับ quest mission ไปก่อน รับอีก ก็ผมขอถามถึงผู้รู้นะว่าทำไมหินผมตีไม่เข้าผมใส่การ์ดนั้นแล้วหรือผมต้องใส่อีกการ์ดหนึ่งหรือการ์ดไหนนะ ฝากถามไปหน่อยมันเป็น bug หรืออะไรผมตีไม่เข้าหรือต้องเปลี่ยนสายให้ตรงสีหินกับของหินนะ อันนี้ผมงงจริงๆนะไม่ใช่ว่าผมไม่งงนะโอเค ครับผมก็ทำมาแล้วนะไปเคลียร์ของ Epic แต่ละ quest นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างเช่นเคยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีการอัปเดตมากมายนะไม่ว่าเป็น quest Epic การอัพดาวการรวมการ์ดนู่นนี่นั่นนี่นะเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ผมไปเห็นมาแวบๆนะมันมีเอโรน่านะ เอโรน่าชุดรัดตัวชุดแบบรัดรูปอะรัดตัว ชุดรัดรูปนะก็ โอเคนะค่อนข้างสวย ส่วนตอนนี้ก็มาเก็บปี้รองไว้สำหรับSS นะของคุราสโนแล้วก็ของเคนะ ฮะ ก็ bye bye ครับ bye bye